Update ใหม่ใน episode ที่ หกสิบเจ็ด Part สอง อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมี unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่ Bowsuit Cameraman ครับนอกจาก unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามาแล้วยังมีระบบอื่นๆที่น่าสนใจอัปเดตเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันไปทีละอย่างนะครับเรามาเริ่มจาก unit ที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับผมสำหรับ unit ตัวนี้ Bowsuit Cameraman เป็นระดับ rare นะครับความสามารถของเขาก็จะตรงกับระดับเลยนะครับทุกคนไม่ได้โหดเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไปครับเพื่อนๆจะนำไปเปรียบเทียบกับตัวอีเวนต์ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวอีเวนต์เนี่ยมันเป็นตัวพิเศษนะครับผมความสามารถเขาเป็นระดับ rare เป็นระดับ uncommon ก็จริงแต่ความสามารถของเขานี้มันเกินระดับที่พวกเขาเป็นไปเยอะมากๆนะครับสามารถเทียบเคียงกับระดับ legend ได้เลยเนื่องจากว่า unit พวกนี้เนี่ยมันจะถูกจำกัดในเรื่องของจำนวนหรือว่าวันตามอีเวนต์นั่นเองนะครับผมมันจะไม่สามารถสุ่มหาเพิ่มได้อีกเมื่อสิ้นสุดอีเวนต์แล้วนะครับแต่ว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันจะสุ่มได้เรื่อยๆจนกว่าเกมจะปิดนะครับผมโอ้พูดเป็นลางอีกแล้วไม่ดีไม่ดีเกมไม่ปิดแล้วครับเพราะว่าได้ลิขสิทธิ์มาถูกต้องอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเรามาดูความสามารถกันก่อนครับผม Bowsuit Cameraman damage เริ่มต้น เจ็ดสิบห้า up max หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ cooldown หนึ่งวิ up max ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส เจ็ดสิบห้า up max เจ็ดร้อยห้าสิบ และรัศมีการโจมตี สิบ up max สิบแปด ครับผมถือว่าโอเคใช้ได้เงินที่ใช้เรียกออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับทุกคนก็ไม่ได้แพงเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปอยู่ระดับกลางๆครับแต่เราต้องเข้าไปดูภายในเกมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าความสามารถของเขามันจะดีเหมือนกับที่เราเห็นณตรงนี้หรือเปล่านะครับผมและเงินที่ใช้ในการอัปเกรดมันมากน้อยแค่ไหนครับแต่ตอนนี้เรามาดูส่วนอื่นๆกันก่อนนะครับผมถัดมาคือระบบการ search หา unit ตรงนี้ดีมากๆนะครับเพื่อนๆในกรณีที่เราต้องการจะเทรดหรือว่าซื้อขาย unit นะครับเราสามารถนี่เลยพิมพ์ปุ๊บขึ้นปั๊บทันทีนะครับผมมันก็จะทำให้เราเทรดได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆใช้ให้คล่องเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะครับถัดมาคือเรื่องของการถูกจำกัดจำนวน unit นะครับตอนนี้ก็ปรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเก็บได้มากสุด หนึ่งพัน unit ต่อคนนะครับผมหรือว่า หนึ่งพัน ชิ้นต่อคนนั่นเองครับนับรวมพวกกล่องพวกนี้ด้วยนะคือนับหมดเลยอ่ะเพื่อนๆจะมีกล่อง Exclusive อะไรก็แล้วแต่ unit อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะถูกนับตรงนี้หมดเลยนะครับแต่ถ้า หนึ่งพัน มันไม่พอสำหรับทุกคนนะครับเพื่อนๆสามารถกดบวกตรงนี้ได้ครับก็จะเป็นการซื้อไอเทมเพิ่มช่องเก็บของของเรานั่นเองนะครับผม หนึ่งพัน ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ก็จะเป็น สองพัน นะครับถือว่าคุ้มอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมซื้อให้ดูก็แล้วกันนะครับผมนี่เลยครับเราก็จะได้บวกเพิ่มมาอีกแบบนี้นะครับผมตอนนี้ได้มากสุดแค่ สองพัน ช่องนะเพื่อนๆถ้าจะมากกว่านี้ก็คือต้องรออัปเดตในครั้งถัดๆไปนะครับผมคิดว่าน่าจะมีอัปเดตในครั้งถัดๆไปอยู่นะอาจจะมีระบบธนาคารอะไรแบบนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ถัดมาเป็นระบบ auto sell นะครับผม summon unit ตรงนี้เป็นระบบที่ใครหลายๆคนรอคอยนะครับตอนนี้มีมาแล้วนะครับผมเราไม่ต้องมานั่งลบให้เมื่อยมือแล้วนะครับเพื่อนๆในกรณีที่เราต้องการจะขาย unit ตัวที่ไม่ต้องการเนี่ยไม่ต้องแล้วนะครับเราสามารถปรับได้ตรงนี้เลยในกรณีที่ผมไม่อยากได้ basic สมมุตินะผมก็เปิด on เอาไว้แบบนี้แล้วตัวอื่นเนี่ยผมจะเก็บหมดเลยนะครับทีเนี้ยผมสุ่มได้ basic ปุ๊บเขาก็จะขายแบบอัตโนมัติทันทีแต่ถ้าเพื่อนๆอยากเมื่อยมือก็ขายแบบอัตโนมือก็ได้นะครับก็ปิดไว้เหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่กรณีที่เราสุ่มเยอะๆเพื่อนๆลองจินตนาการดูเราสุ่มทีละครั้ง สี่แสน ห้าแสน อย่างเงี้ยแล้วได้พวกเนี้ยมานะครับผมพวก basic uncommon rare ต้องมานั่งไล่ลบทีละตัวโอ้โหเป็นอะไรที่ ยากมากๆนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำคลิปสุ่มไปเนี่ยเราก็เห็นกันแล้วว่านานมากเลยนะกว่าจะลบหมดแต่ละครั้งเนี่ยหลายนาทีเลยนะครับมีระบบตรงนี้มาช่วยประหยัดระยะเวลาในการสุ่มไปได้เยอะมากนะครับถัดมาเรามาดูเรื่องของบอสกันบ้างนะครับผมบอส Toilet สี่จุดศูนย์ ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนเดี๋ยวผมรีวิวเจ้าบาวสูตร Cameraman ไปในตัวด้วยกันละกันนะครับก็จะถูกเพิ่มเข้ามาใน Graveyard นะครับกับโหมด Nightmare นะผมไม่แน่ใจว่าโหมดอื่นๆจะมีหรือเปล่านะครับเป็นพวก medium hard แบบเนี้ยเพราะว่ายังไม่ได้ลองเลยเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ลองแล้วนะครับรู้ว่ามีหรือไม่มียังไงคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ บล็อก ที เอช ดอท คอม มีบริการ Toilet Tower Defense แบบครบวงจร ทั้ง unit หายาก gem ราคาถูก Exclusive Block rate สุดคุ้ม และมีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ อย่าพลาดโอกาสนี้ ผมจะวางบาวสูตร Cameraman ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมและนี่ก็คือรัศมีการโจมตีของเขานะครับถือว่าดีนะเป็นระดับ rare ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง สองร้อยนะครับทุกคนและนี่ก็คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผม character ของเขาเนี่ยจะถือปืนแค่ข้างเดียวก่อนนะครับเราจะต้องอัปเกรดก่อนนะครับผมอัปเกรดไปเลเวลสองมาครับทุกคนอัปเกรดจากเลเวลสองไปเลเวลสามนะครับใช้เงินสี่ร้อยครับเขาจะมีปืนคู่แล้วเห็นไหมอันนี้เราอัพเป็นเลเวลสองนะครับผมแต่เขาจะเป็นคนที่ถนัดขวานะสังเกตได้จากการยิงปืนนะครับผมจะยิงขวาก่อนนะครับแล้วซ้ายค่อยตามมาโดยรวมแล้ว character ของเขากับแอนิเมชันการโจมตีเนี่ยจะมีความคล้ายกับ Cameraman กันมากครับแตกต่างตรง character เท่านั้นเองนะครับก็จะมีปืนเพิ่มเข้ามาแบบนี้นะครับผมแต่ก็โอเคอยู่นะเท่าที่ดูจากความสามารถเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะเอา unit ตัวนี้ไปลงในโหมด Nightmare ก็คงจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากว่า unit ตัวนี้เป็นแค่ระดับ rare เองนะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดเนี่ยมันพอๆกับระดับ legend พวกตัวต้นเกมอย่าง Dark Speakerman อะไรประมาณนี้นะครับแต่เราจะเอาอะไรมากไม่ได้นะนี่เป็นแค่ระดับ rare นะครับผมโอ้โหโดน stun มาครับผมอัปเกรดก่อนหลุดกันเป็นแถวเลย <laughs> เดี๋ยวนะวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะหลุดเข้าฐานเหมือนเงินจะไม่พอด้วย skip wave มาโอเคช่วยกันยิงไปแบบนี้ได้ไหมอ่ะอย่าบอกนะว่าฐานแตกเออโดน stun ไปหนึ่งโดน stun ไปหนึ่งโอ้ไม่นะสองแล้วงานงอกแล้วแบบนี้ Toilet City เอช พี สี่ร้อย พอหรือเปล่าผมยังไม่ได้เห็นบอสเลย <laughs> โอ้โหไม่ได้เห็นบอสตายก่อนนะครับและระบบนี้ก็น่าสนใจมากนะครับดีเลยแหละนะครับส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับเวลาเราแพ้แล้วหรือว่าจบเกมแล้วเนี่ยเราต้องการจะเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถกด Play Again ได้นะครับหรือว่าเราไม่ต้องการอยากจะกลับไปที่ล็อบบี้ก็กดล็อบบี้ได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันดีในกรณีที่เราไปกันหลายๆคนไปกับเพื่อนนะครับเล่นอีกครั้งหนึ่งกด Play Again แล้วก็รอเพื่อนกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเริ่มใหม่ทันทีเลยนะครับอันนี้ดีมากบอส Toilet สี่จุดศูนย์ มาแล้วครับผมทุกคนออกมา wave ที่ สามสิบห้า นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อสักครู่นี้ auto skip รัวๆนะครับน่าจะประมาณ สามสิบห้า น่าจะได้นะครับผมทุกคนและนี่คือ character ของบอส Toilet สามจุดศูนย์ เมื่อมาเปรียบเทียบกับบอส Toilet สี่จุดศูนย์ เป็นไง ห่างชั้นกันไหมครับผมบอส Toilet สี่จุดศูนย์ เนี่ยเท่กว่าเยอะเลยตัวใหญ่กว่าด้วยนะถ้าดูดีๆเมื่อสักครู่นี้ตัวใหญ่กว่านิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่กว่าหรอกแต่ว่าตำแหน่งที่เขาลอยเนี่ยมันอาจจะสูงกว่านะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วบอส Toilet สี่จุดศูนย์ นะครับ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น นะครับทุกคน เอช พี เยอะมาก เรามาดูในส่วนของ Trading Plaza กันบ้างนะครับผมผู้พัฒนาปรับเปลี่ยนแก้ไขขนาดนี้ Trading Plaza จะดีขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ผมเปิด Performance ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมข้อมูลแต่ละส่วนนะครับ ping เนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าๆนะครับผมผู้พัฒนาบอกว่าถ้าเราเข้าไปใน Trading Plaza เนี่ยจะไม่เกิน สามร้อย นะครับอาจจะมีเหวี่ยงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแต่โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย กว่านะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะทุกคนฮะโอเคลองไปดูกันนะครับผมผมคิดว่าน่าของผมเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ไม่เกิน สี่ร้อยนะครับก็ดีขึ้นนะจากที่เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเข้าไปใน Trading Plaza เนี่ยโหลดข้อมูลนานกว่านี้เยอะมากๆครับทุกคนตอนนี้โหลดเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนที่พก unit มาหรือว่าพกของมาเนี่ยไม่เกิน สองพัน ชิ้นนะครับผมแต่ละคนรวมกันก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยบางคนมีเป็นหมื่นชิ้นเลยครับเข้ามาใน Trading Plaza ทีเนี่ยโอ้โห lag นานมากครับกว่าจะโหลดข้อมูลเสร็จอะไรแบบนี้ครับตอนนี้ดีขึ้นเยอะครับนั่นไงของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้นะครับผมแบบที่ผู้พัฒนาเขาบอกครับมันไม่ได้เหวี่ยงมากนะเท่าที่ผมดูเนี่ยมันนานๆทีเหวี่ยงนะครับผมแต่โดยปกติโอเครับได้ประมาณนี้ครับไม่แหลกและและทั้งหมดนี้คือสรุป Update episode ที่ หกสิบเจ็ด Part สอง นะครับผมสำหรับ Update นี้เนี่ยจะเน้นไปที่ระบบซะมากกว่านะครับแต่ Update ครั้งถัดไปผมบอกเลยว่าเป็น Update ใหญ่อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผู้พัฒนาเขาวางแผนจะ Update ในส่วนอื่นๆเข้ามาเยอะแยะมากมายรวมถึง unit ด้วยนะครับกล่อง Exclusive ตรงนี้เพื่อนๆสำหรับ Exclusive Spider เนี่ยเอาออกแล้วนะในครั้งถัดไปเนี่ยคิดว่าน่าจะเอาออกนะครับเพราะว่าจำนวนการออกของ Spider ที วี จะแตะ สองพัน แล้วครับผู้พัฒนาก็บอกเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับผมเมื่อถึง สองพัน เมื่อไหร่เขาก็จะนำออกไปทันทีนะครับผมคิดว่าผู้พัฒนาน่าจะมีไอเดียและเพราะเท่าที่ผมลองไปฟังคลิปก่อนๆของผู้พัฒนาดูเขาก็บอกว่ามีไอเดียอยู่แล้วประมาณหนึ่งครับสำหรับการ Update กล่อง Exclusive ในครั้งถัดไปนะครับเอาละครับคลิปนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ